ก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็จะมาแชร์ทริค ของ เซตลดไล่ต่ำสุดนะครับ จะอธิบายเพิ่มอีกนิดนะครับ เซตพวก ฟิลค่าฟิล ค่าฟิลลดไล่ต่ำสุดนะครับ นอกจากจะช่วยให้ไล่ skill ไร้หลอดแล้วก็จะมีอีก ความสามารถหนึ่งนะนั่นคือแบบส่งผลต่อ ความ เร็วของการทำการงานนะครับ การงานก็คือพวก นี่ไอ้พวกนี้นะครับ การหาวัตถุดิบเนาะ คนล่าสัตว์นักสมุนไพรขุดแร่นะครับ พวกนี้เป็นการงานหาของแล้วก็พวกการงานผลิตนะครับ ไอ้พวกไร้หลอดนี้ก็ ลดระดับสุดก็จะก็จะไปช่วยด้วยนะครับทำให้การ การฟาร์มการ ทำอาหารครับปรุงยาให้มันไวขึ้นนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันนะครับ อ่าตอนนี้คือ ตัวผมนะครับ การที่ทำพวก ไร้หลอดนะครับ ก็จะมีลดระยะเวลาไล่ด้วยเนาะหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนาะหรือใกล้เคียงก็ได้นะครับ โอเคเนาะ อันนี้ผมก็จะมาใส่ทั้งตัวเลยนะครับไอ้พวก ฟิลลดไล่ คือบูทนะทำให้มันไร้หลอดได้เยอะที่สุดนะครับ ทั้งตัวเลยเนาะ คาถาก็ได้นะครับคาถาหาเวลน้อยๆมาทำนะครับ นี่ก็คาถาได้ แต่การฟิลคาถาก็จะดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ได้ระยะ ลดไล่ไปสี่สิบนะ แล้วก็ลดไล่ในตัวนะครับ นี่ก็โลก็ โลก็ฟิลเนาะอันนี้ก็จะเป็นประดับนะ ประดับของ ที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวมาตีบวกกันนะครับ อันนี้เนาะก็ลดไล่ต่ำสุดเหมือนกันนะทั้งตัว นะครับ พระอบก็เป็นพระอบคนนะปกตินะ เดี๋ยวเราไปดูตอน ที่ยังไม่มีลดไล่นะครับ เหมือนเวอร์ชันเก่าๆครับ แบบไหนนะแบบโจรสลัด แบบที่หนึ่งนะครับ เราไป test ดูนะครับ ว่าความแตกต่างเนาะระหว่างมีกับไม่มีนะครับ นี่เนาะ ผมคิดอันนี้ครับไม่ไม่มีไร้หลอดนะ skill เดี๋ยวเรามาดู ผมจะลอง test การงานเนาะ อันนี้เนาะก้อนหินเนาะจากเวลหนึ่งไปถึงเวลห้านะครับ ดูนี่ ดูสิว่ามันจะเร็วแค่ไหนนะครับผมเคลียร์มันก่อนเนาะ ปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวมาตั้ง skill ก่อนเนาะขุดหินเนาะ ตั้งไว้เนาะตั้งผมตั้งไว้แล้วนะครับ อันนี้ นี่ครับ อันนี้คือไม่มี buff ของเซจุนะ นี่คือปกติเลยเนาะ ถ้าคือจะไปเวหนึ่งคือต้องกดยากระจายครับยา boost นะครับ ไอ้พวกยา อี เอ็กซ์ พี เนาะ นี่เนี่ย อ่าไหนนะ นี่ไอ้พวกนี้นะ คือเราต้องกดกระจายนะครับ ทำให้มันได้วิวเยอะสิ นี่นะผมจะได้แค่วิวห้าสิบนะ แค่นั้นเองเรามาดูตอนที่ ที่มีเซตจุแล้วนะครับ อ่าไม่ใช่ครับ ฟิลเซตฟิลลดได้ต่ำสุดเนาะ ใส่ตัวเนาะ เอ่อเดี๋ยวแหวนเรามาตีเพิ่มกันอีกหน่อยนะครับ ฟิวชั่นข้อที่เสริมพลังนะครับ แหวนพวกนี้หาเวลหนึ่งเอาก็ได้ครับ อ่าฟิลลดได้สุดนะแล้วก็ใส่ ตีบวกนะ อ่าไม่ติด ไม่ติด ดีจริงๆ ไม่ติดนะครับ มันบั๊กหรือไงเนี่ย โอ้บั๊กแล้วครับ อะไรเนี่ย <laughs> อ่าขึ้นแล้วนะครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้วเนาะ เอาอีกหน่อยนะครับ อ่าโอเคประมาณนี้สามสิบกว่าก็โอเคแล้วครับ อันนี้เนาะ แล้วเรามาลองขุดหินดูนะครับ นี่ครับก็จะไวขึ้นเลยนะครับ ระหว่างนี้เราไม่มีนะครับ เนี่ยเราเราเนี่ยเรามา ทอดอีกทีนึงครับ อ่าทอดดูเทียบเลยนะครับนี่ครับตอนที่ไม่มีนะครับ เนาะเติมลงนะ ก็จะได้แต่อันนี้ก็คือ นานมากนะ โอ้เหรียญผมไม่มีนะ นี่นะประมาณนี้นะ ช้ามากนะครับเดี๋ยว ลองมาเปรียบเทียบอีกนะ อันนี้ก็คือยังไม่ไร้หลอดนะครับแต่คือเราต้องกด skill ของเซตจุไว้นะครับเพื่อจะ boost อีกให้มัน ไร้หลอดนะครับ หรือว่าจะเป็น buff เส้นนะครับ buff เทคเส้นครับก็ช่วย เนาะนี่ครับก็จะไวขึ้นแบบนี้ก็โอเคแล้วครับ กดได้ไวแล้วนะ มาดูเวลเลเวลขึ้นก็ ประมาณสองสามวิขึ้นทีหนึ่งนะครับ โอเคแล้วครับเดี๋ยวไปดูอีกอ่า เดี๋ยวลองกดเซตจุช่วยไปด้วยนะครับ โอเคนะ ตั้ง skill ใส่เซตจุนะครับ อันนี้นะ skill นะเพิ่มความคล่องตัวนะครับก็จะช่วย ช่วยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กดไปนะครับ แล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมครับพวกเสร็จ ครับเราก็มาดูกันนะครับทีนี้ มันก็จะไวขึ้นเลยนะครับ นี่ แป๊บเดียวเองนะครับยิ่งกดยา boost level ของ การงานนะครับก็จะ อ่าเวลหนึ่งถึงไปเวลห้าประมาณแค่สิบยี่สิบนาทีเองนะครับ แต่ผมทิ้งไว้ทั้งวันก็เต็มแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ไว้นะครับ อ่าสมัยก่อนเหมือนจะไม่มีนะครับไอ้ระบบฟิล ระบบฟิลนี้ก็คือ คนกันก่อนก็จะ ทำความอดทนแล้วนะ ไอ้หนึ่งถึงห้านี่ก็น่าจะทำทั้งวันเลยนะ อ่าแต่มาพอแพ็คนี้ก็น่าจะประมาณสิบยี่สิบสิบสิบถึงยี่สิบนาทีเองนะครับ แล้ว มาดูของผมมัน มันก็จะตันแบบก็จะตัน ขึ้นเวลสองนะครับเรามาดูเวลสองเวลสาม โอเคนะ เรานี้เนาะ มันก็จะไวไปเลย ยิ่งเรามีอ่าบัฟเส้นนะครับก็จะไวไปอีกนะครับ นี่ขึ้นทีละร้อยเลยนะครับ นี่แป๊บเดียว โอเคครับ แล้วเดี๋ยวผมหาบัฟเส้นอีกนะครับ ทำการงานผลิต โอ้เหมือนจะตันแล้วแฮะ เดี๋ยวผมขอไปแลกเด็กเอ้ยบัฟเส้น บัฟเด็กเส้นมีไหมเอ่ยตัวนี้ เออเหมือนจะมีนะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับในการหัวข้อหาวัตถุดิบ นะครับ ก็คือสรุปในหัวข้อนี้ก็คือพวกเซต ไล่ฟิวต่ำสุดนะครับ ก็จะช่วยตรงนี้ส่งผลส่งผลอ่า แทบจะ ช่วยได้เยอะเลยครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับก็ช่วยบูสต์เปิดเวลา นะครับ ของที่แนะนำก็จะเป็นของเนี่ย เวลเร็วหนึ่งก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ของเวลมาเซตฟิลนะครับ เน้นฟิลแล้วถ้าทำสุดอย่างเดียวก็ได้นะครับ ตัวนี้คือสามตัวแล้วก็จะ ไว้หน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกดเส้นกันบ้างครับ อันนี้ผมกดมาแล้ว อ่ามันก็จะช่วยอ่า ลดได้การงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมเซตจุดด้วยครับอ่าเรามาลองดูกันนะครับ นี่ โอ้ขึ้นไวมากนะครับ นี่คือปล่อยแค่สิบยี่สิบนาทีก็เวลห้านะครับ ราคาก็ประมาณนี้นะแล้วก็ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการผลิตบ้างนะครับ ของการงานนะครับ โอเคแล้วเราก็มาดูของ ในส่วนของการผลิตการงานบ้างครับ อันนี้ก็ไอเซตจุไอเซตฟิลก็สามารถมี ก็จะช่วยนะครับในการลดไล่นะครับ เดี๋ยวเราลองดูตอนที่ไม่ใส่กัน ยังไม่ใส่นะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะนี่ ทำสเต็กเนาะ นี่ อันนี้เรากดลดลากการงานกับเด็กเส้นนะก็จะไวขึ้นนะครับแต่ก็ยังไม่ได้หลอดนะครับ นี่นะ แล้วเรามาดูเซต เซตฟิล ไร้หลอดกันนะครับก็คือลดไล่เนาะลดไล่ต่ำสุด นะครับ ก็จะผลิตการงานเวล ทุกอย่างครับตอนนั้น ก็จะไร้หลอดหมดเลยนะตั้งแต่เวลหนึ่งถึงเวลสิบหกเลยนะครับหรือสิบห้าสิ เนาะถึงเวลหนึ่งถึงเวลสิบห้าก็จะไร้หลอดหมดเลยครับ วันนี้เนาะ เราก็ทำไปนะ นี่เนาะ จะขึ้นไวมาเลยครับ มาดู ซึ่งสำหรับอาชีพอ่า ก็จะนำสำหรับ นักการงานนะครับนักการงานหรือว่าผู้เล่นสายการงานก็จะมีแนะนำให้ทำไว้เนาะงบประหยัดนะครับไอ้พวกเซตฟิลนี่ทำง่ายนะครับ เราเล่นกิจกรรมเปิดพวกอ่า ช่วงนี้ก็จะมีกิจกรรมเปิดเนาะเปิดกล่องของขวัญ นี่นะครับ ยังมีพวกอ่าอีเทอร์เอาหันไฟตีบวกอีเทอร์ก็แลก กิจกรรมเคเอา แล้วกิจกรรมเคก็สามารถแลกอีเทอร์ได้นะครับมาเอามาล็อก ง่ายๆเลยนะครับ นั่นคือซึ่งระบบนี้ทำก็ ทำมาดีเลยนะครับก็สามารถช่วยประหยัดเวลาไปได้เยอะนะครับ จากที่ผมลองคำนวณนะครับ หนึ่งเลเวลหนึ่งถึงเลเวลสิบหกนะครับถ้าไม่มีเซตฟิลไลท์หลอดนะครับก็จะทับถ้าจะเป็นเดือนเลยนะครับผม ประมาณประมาณนู้น ครึ่งเดือนหรือว่ายี่สิบวันสามสิบวันนะครับ ถ้าไม่มีนะ ถ้ากดจุดกับ บับเส้นก็จะไวหน่อยแต่ก็ ช้าอยู่ดีเนาะแต่ถ้าเรามีเซตไอ้พวกนี้มานะครับ ไอ้พวก ลดลายเนาะ เซตไลท์หลอดนะครับ ง่ายๆเนาะ มันก็จะไวขึ้นเยอะเลยนะครับก็ ก็สร้างสรรค์ความสนุกไปอีกแบบนะครับ เห็น ทำงานกันเพลินๆนะครับประมาณนี้ แพ็ค พวกปรุงยาก็ได้นะครับปรุงยานะ ทุกอย่างเลยครับ การงานผลิตนะ ไอ้พวกเซตฟิลนี่ก็จะมีส่วนช่วยนะ เรื่องกดปรับกดเส้นแล้วก็ เซตจุนะครับ ท่องตัวเซตจุนะครับก็จะ ช่วยได้ดีเลยนะครับ ก็ประมาณ แนะนำมือใหม่นะครับสำหรับ นัก การงานมือใหม่นะประมาณนี้นะ ไอ้พวกนี้อย่างอื่นพวกขุดแร่ก็ ก็ได้นะครับอ่าขุดแร่ ก็ไร้รอบเลยนะครับ มาดู ถ้าไงก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีอะไร อยากให้ทำหรือว่าสนใจ อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับจะมาทำตามนะครับขอบคุณครับ